สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดสะสมนะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ เป็นเหล็กเทพนะครับเหล็กต้านสนิมนะครับเหล็ก เค สามห้าสาม นะครับอยู่สองเล่มแล้วก็ อีกเล่มหนึ่งมาพร้อมกับฝักนะครับเป็น เหล็กคอยสปริงนะครับเหล็กคอยสปริงคออินทิกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาแนะนำกันนะครับเดี๋ยวมาดูเล่มที่หนึ่งก่อนนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ เหล็กเยอรมัน เค สามห้าสาม นะครับเป็นเหล็กต้านสนิมนะครับ เป็นงานขัดมือนะครับผิวซาตินนะครับ สวยงามมากนะครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบ จุดเจ็ด นิ้วนะครับ สิบจุดเจ็ด นิ้ว ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นะครับ สองจุดหนึ่ง แก่ๆนะครับเกือบเกือบจุดสองแล้วนะครับ สันอยู่ที่ หกจุดห้า มิลครับเกือบเกือบเจ็ดเหมือนกันครับเป็นงานตีไล่ปลายครับ สวยงามมากนะครับ ส่วนด้ามนะครับด้ามเป็นด้ามไม้พยุงแกะลายนะครับ เป็นรูป แกะเป็นรูปพญาครุฑลายเวทนะครับลายเวทมนต์นะครับ นี่เห็นไหมครับพญาครุฑพนมมือนะครับ ลายเวทมนต์ การแกะสลักก็สวยงามมากครับนี่ไม้พยุงดำนะครับ แกะลายแกะดอกเนียบเลยนะครับ แม้กระทั่งปากครุฑเห็นไหมครับรายละเอียดเล็กๆนะครับ นี่เดี๋ยวผมบังไว้ให้นะครับ ส่วนนะครับปลอกคอเป็นปลอกคอทองเหลืองนะครับรมดำนะครับ ไม่ใช่พ่นสีดำนะครับคือรมดำเห็นไหมครับเป็นปลอกคอทองเหลืองแท้เห็นสีเหลืองๆไหมครับ ถ้าเราขัดฝอยออกมันก็จะเป็นสีเหลืองๆดำๆสลับกันนะครับ สวยงามมากนะครับ เล่มนี้ไม่มีฝักนะครับไม่มีฝักมีด เปิดราคาไว้ที่ สามพันห้าร้อย บาทครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่คุ้มเกินคุ้มครับเฉพาะด้ามนี่ก็แพงมากแล้วนะครับ ด้ามกับปลอกคอทองเหลืองนะครับแพงนะครับ ผ่านการทดสอบคมมีดมาเรียบร้อยนะครับฟันไม้อะไรมาเรียบร้อยนะครับ ครับผ่านนะครับ สวยงามมากนะครับผม ต่อไปเล่มที่สองนะครับ ตัวนี้ก็เก็บไว้นานแล้วนะครับ ว่าจะทำฝักก็ไม่มีเวลาทำฝักนะครับ ใบยาวอยู่ที่ เก้าจุดสอง นิ้วนะครับ ใบกว้าง สอง นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ หกจุดห้า มิลครับ เป็นงานตีไล่ปลายครับ ผ่านการฟันไม้นะครับ ผ่านการทดสอบการเทสมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามครับ ด้ามเป็นด้ามไม้พยุงครับผม นี่ด้ามไม้พยุงปลอกคอทองเหลืองนะครับ นี่ครับ ราคา สามพันห้าร้อย ครับ ไม่มีฝักครับผม สามพันห้าร้อย บาทไม่มีฝักนะครับ แล้วต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ เหล็ก เค สามห้าสาม นะครับ ใกล้จะหมดเหมือนกันนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ของอาจารย์ปู่ของผมของช่างหยอยนะครับ ก็ที่เก็บไว้อยู่ใกล้จะหมดแล้วนะครับ แล้วชุดใหม่ไม่แน่ใจว่าจะมีอีกหรือเปล่านะครับ ชุดใหม่ไม่แน่ใจว่าจะมีนะครับ กำลังติดต่ออยู่นะครับ ทำการติดต่ออยู่ สวยงามนะครับ ต่อไปครับ เหล็กคอยสปริงครับ สุดยอดแห่งความคมนะครับ เหล็กคอยสปริงนะครับ นี่มีอัตราการต้านสนิมอยู่ประมาณ ก็คือค่าโครเมียมเนาะ ค่าโครเมียมอยู่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มากนะครับ แต่ว่าต้านสนิมอยู่นะครับ สวยงามครับ ความยาวของใบมีด เก้าจุดห้า นิ้วครับ ใบกว้างนะครับ หนึ่งจุดแปด นิ้วครับ สันอยู่ที่ หกจุดห้า มิลไล่ปลายนะครับ นี่ครับ คออินทิกันนะครับ เห็นไหมครับ คออินทิกันก็คือขึ้นรูปมาเพื่อให้คอมีดตรงนี้กับใบมีดเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับ ด้ามนะครับ ด้ามเป็นด้ามไม้พยุงนะครับ ใส่ปลอกคอนะครับ ปิดหัวปิดท้ายนะครับ เป็นปลอกทองเหลืองหล่อลายนะครับ สวยงามมากครับ ด้านท้ายจะเป็นรูปพญาครุฑนะครับ นี่ครับ เฉพาะเซ็ตปลอกคอนี่ก็ชุดละห้าร้อยบาทแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมากลึงด้ามไม้ใส่อีกนะครับ ให้มันเป๊ะนะครับ ส่วนท้ายยากมากนะครับ เป็นงานเก็บรายละเอียดพิถีพิถันนะครับ นี่ครับ เล่มนี้ราคา สี่พัน บาทนะครับ มาพร้อมกับฝักไม้พยุงเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูฝักครับ นี่ครับ ฝักไม้พยุงดำนะครับ มันก็ไม่เชิงว่าดำนะครับ เป็นสีออกโทนมืดๆ มีเหลื่อมๆแดงนะครับ เหลื่อมๆแดงเข้มๆนะครับ เนี่ยเหลื่อมแดงเข้มๆ สีแดงเข้มเลยเดี๋ยวดีกว่าครับ เข้มออกมืด ถักหวายนะครับ ถักหวายห้านะครับ อยู่ห้าเปาะนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเปาะนะครับ นี่ครับสวยงามมากครับ เซตนี้ครับ สี่พัน บาทนะครับ ใช้งานได้ดีแล้วก็สะสมได้ด้วยนะครับ สวยจริงๆนะครับ นี่ครับ สวยงามมาก สี่พัน บาทนะครับ เดี๋ยวให้ดูใบมีดอีกทีนี่ครับ เล่มนี้ผมขึ้นคมบางมานะครับ ฟันไม้เนื้อแข็งนี่พอได้อยู่ครับพอได้อยู่นะครับแต่ด้วยที่ว่าขึ้นคมบางเนี่ยมันเหมาะสำหรับใช้งานอเนกประสงค์นะครับ งานทั่วไปนะครับ ยิ่งงานหั่นงานซอยงานครัวงานแร่นี่แบบ เนี่ย งานแคมปิ้งนี่ พกไปทำกับข้าว ในป่าในอะไรเงี้ยครับหมดห่วงเลยนะครับคมกิ๊บเลยนะครับ แล้วมันก็มีค่าต้านสนิมในตัวของมันนะครับถึงแม้จะต้านสนิมไม่เท่า เค สาม ห้า สาม แต่แต่ต้านสนิมมากกว่าเหล็กตลับลูกปืนแล้วก็เหล็กแหนบแน่นอนนะครับนี่นะครับ อ้าวนะครับ สี่พัน บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม เอาละครับเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจเล่มไหนนะครับทักทายมาได้นะครับเหล็ก เค สาม ห้า สาม มีอยู่สองเล่มนะครับ ราคาเล่มละ สามพันห้าร้อย บาทไม่มีฝักนะครับไม่มีฝักนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำฝักครับ ถ้าทำฝักก็เพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ก็ สี่พัน บาทนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะหอมปากหอมคอขอจบการรีวิวมีดเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ